อ่ะค่อยๆลงมาค่ะ
ห้ามดันกันห้ามโดนตัวเพื่อน เด็กๆห้ามโดนตัวเพื่อน ห้ามโดนตัวกันนะห้ามจับกันนะ จับกันไม่ได้นะ อย่าวิ่งนะโดนรอจ้านะโดนรอจ้า นะโดน
นี่ คุณครูเสร็จแล้ว คุณครูเสร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้ว
โอเคครับ เก่งมาก ขี่กลับไปลูกขี่กลับไป พลอย เอาสิทำสิลูก
เดี๋ยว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 คนก็จะเดินแล้วอ่ะ อ่ะเดินค่ะลูก เออลอยเดินไปนู้นตรงนู้นตรงนู้นสีเดินนู้นนี่ ลูกไปลอยตรงนู้นเดินไปเลยอ่ะระวังอันนี้เป็นน้ำนะลูกนะ วางเลยลูกวางเลย โอ้ น้ำ วักน้ำวักน้ำไปกระทงหนึ่งไป เอาเราลูกวาง อ้าวใครให้เพื่อน
น้องปัง
เออ
เอาวางก่อนวางก่อน
เอามา ไปอยู่ไปลอย มาปันมาวาง ไปนู่นโฆษณา อ่าปันวาง เอาไปวาง วาง วางเลยลูกเออเอามาออกมา เอา
วางเออ
นี่มาทางนี้มา
วางวาง
โอ้ เร็ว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 ลอยกระทงเห็นไหม
มามาเข้ามา ได้อ่ะกระโดดเข้ามานี่
กระทง เราสิ เห็นกระทงไหมเห็นกระทงไหม ลอยน้ำค่ะกระทงแต่จริงๆแล้วกระทงต้องเอาไปลอยน้ำนะคะใช่ไหมแต่อันนี้คุณครูจะให้เด็กๆจำลองเฉยๆว่า
ดีมานี่ลูก
นี่คือน้ำใช่ไหม
สมมติสมมติ
สมมติไว้เดี๋ยวคนนี้ไปลอย
ไอดี
ไอดีวางก่อนลูก
ไม่ใช่ของหนูอันนี้ของใครวะ
เดี๋ยวให้เอากลับนั่นแหละของไอดี
เออ
เราไม่ได้เขียนชื่อ
เนี่ยเขียนภาษาอังกฤษเอาไว้
แปดมาต่อละ
ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่เป็นน้องกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบ
กระดึบกระดึบดึบดึบ
กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียม ออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันนะกับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนานวันและคืนเวียนผ่าน น้องนอนหลับสบายเจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะ
อ่าลุกขึ้นมาค่ะ บิดแข้งบิดขาบิดมือก่อนอย่าเพิ่งบินนะคะพลอย น้ำใสลุกวิ่งกับเพื่อนลูกลุกเล่นเลยค่ะน้ำใส บินไปบินไปบินมา ฮึบฮึบ อ๋อ ระวังเพื่อนด้วยนะคะ บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเธอสวย
เอาเต้นด้วยเต้นด้วย เอาเร็ว ขอตกขอตก ขอตกเอาเร็ว อ่า อยู่ที่อ่าคุณเทให้แล้วให้ แปะไปที่หน้าตัวเองแปะ ค่ะไปไป เข้าใจยังเข้าใจยัง ด้วยตรงต่อ ตรงตรงไป แล้วดีเดิม เดิมเดิมเดิม เดิมเลยตรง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  เฮ้ยโอเค รู้งานรู้งานรู้งาน โป๊ะไว้ที่หน้าตัวเองป้า ตรงเลยตรงไปเลยตรงเลย อ้าวแป๊บ เร็ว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  อ่าพลอยอยู่เธอแหละเทมือตัวเอง แล้วแป้งวางแป้ง โถที่มือดูหน้าพลอยโป๊ะปากปากปากเข้าไปตรงต่อ พลอยตรง เดินอีกเดินเดินอีกเดินแล้ว ยังตรงนะตรงตรงตรง ตรงตรง อ่า เติมแป้งเติมแป้งเลยทาไปที่หน้า อ่า เอาทาหน้าใครอยากทาหน้าใคร ไม่ใช่ ไอ้อะไหนอยากทาใคร อยากทาหน้าใคร อ่ะทาเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ อ้าว อ้าวโป๊ะ อ้าวเร็ว ส่งที่ส่งส่ง ส่งส่งส่งให้เพื่อนก่อน จ้าจ้า จ้า
ตาย
จะทาตัวเองหรือจะทาเพื่อนจ๊ะเธออยากทาเพื่อนหรือเธออยากทาตัวเอง
ตาสามโดน
เธออยากทาใคร
โดนสาม
คนไหนจ๊ะ ที่เธอรักโอเคค่ะ เออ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  ไป พอพอ พอแล้วพอ ให้เขาเดินอ้าวตบมือ เต้นเต้น เอาส่งที่เข็ม อ่า อัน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 อยู่ที่อันอัน อันอันเอาแป้งไปค่ะ
อันปันค่ะ
ไออันปันอันปันหยิบแป้งค่ะ หยิบแป้งค่ะ ขอให้อันปันเอ่ออันปันเทแป้งค่ะ
อันปัน
ใครดีหนูอยากทาให้ใคร
ขิม
ผู้ช่วยนะคะ อ่าหนูอยากทาใครหรืออยากทาตัวเองถอยไปค่ะลูกครับ เอาทาใครดีหนูอยากทาใครคนไหนทาเลยโป๊ะ โป๊ะไปที่ใคร ตัวเองเอาเลยเลือกเอาลูกเลือกเลย เอาที่ทา ทาลูกทาดิทา
ทาเลยลูกหนู
เอาทาให้ขิงมาทาให้ขิงนะคะ
ทาเลย อุ่นยกสูงหน่อยค่ะอุ่นยกสูงหน่อย
เอาเอาลูก ลูกเดียว ไหนอะ ลูกที่สองลูกติดมาเป็นลูก
น้องขิมขิมเนี่ยยกสูงลูก
ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่สิบก่อน วันที่ วันที่
ใส่ตะกร้าไว้ล่ะ ใส่ตะ ใครจะหมดแล้ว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 บ้านนี้เหลือแปดลูกบ้านนั้นเหลือกี่ลูกเอ่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้โห พลอยพลอยพลอยหนีลูกคุณน้อยมองไม่เห็น มาจะหมดแล้วนะคะบ้านโน้ตเหลือสี่ลูกบ้านพี่ขิมเหลือกี่ลูก
เริ่มจำนวนกันนะคะ จำนวนเพิ่มอันนี้ตัวอะไรตอนนี้ ไก่มันร้องยังไงคะ เอ อี เอ เอ อันนี้เป็นแม่ไก่ แม่ไก่มันจะออกไข่มันจะร้องยังไงกระตากกระตากกระตาก จ้าจ้ากลัวไก่ค่ะคนนี้ พร้อมยังคะ
อ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
อ่าเราช่วยกันเบรกเราตีปีกเราตีปีกไว้เราช่วยกันเบรกไข่
อ่า
เออกระตากกระตากกระตาก
อ่ะพร้อมแล้วนะหนึ่ง
สองสามทีละ
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
ฟองน้องพลอย
ไข่หนึ่งวัน
ออกไข่หนึ่งวันได้ไข่กี่ฟอง
ไข่หนึ่งฟอง หนึ่งฟองหนึ่งฟอง
เยอะนะเยอะ อ้าวตีปีกไก่เร็ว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 จะออกไข่
อ่า
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
ไข่สองวันไข่สอง
กี่ฟอง
ฟอ ง
อ้าวโอ๊ยเบรกเบรกเบรก
ว้าย
แม่ไก่
ค่ะแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง
อ้าวเอียว ไข่วันละฟองไข่วันละฟอง
แม่ไก่ออกไข่สามวัน ได้ไข่กี่ฟอง
แม่ไก่กี่ฟอง
ได้ไข่กี่ฟอง
กี่ฟอง นับสิ
หนึ่งสอง
สามเอาดีจ๋าเอาดีจ๋า
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ออกไข่สี่วัน ไข่สี่ฟอง
เออนะ
หนึ่งสองสามสี่
ค่ะแม่เอาเอาที่
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ออกไข่ห้าวันไข่ห้าฟอง
เอานับสิ
เอานับสินับสินับสิกันหนึ่งสอง สามสี่ ห้า มีไข่กี่ฟองคะ มีไข่กี่ฟองนะมีกี่ฟอง
มีกี่ฟองนับที่ห้าต้องกี่ฟอง
ห้า ห้าฟองอ่ะเก่งมาก
ตบมือเอาห้าฟองพอก่อนนะคะ ห้าฟอง
เก็บเอาแม่ไก่ แม่ไก่
ใครจะเก็บไข่ใครจะเก็บไข่ระวังแตกนะ
เอาไก่เอาแม่ไก่แม่ไก่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โต๊ะโต๊ะ เอออย่าโยนสิมันไข่แตก
โอ้ย
โอ้ย
เอาค่อยๆวาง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 
ไก่เหรอ ไม่ตีไก่ไม่ตีแม่ไก่
โอ้ ย พอ
นะไก่
ไปเรียบร้อยวันนี้นะคะ วันนี้นะคะ ร้อยจะแจก แจกอมยิ้ม
หนูนี่นั่งบนโต๊ะ
แจกอมยิ้มคนละหนึ่งอันนะคะเด็กๆอยากได้ อมยิ้มสีอะไร อยากได้สีเขียว มาแล้วครับอมยิ้ม แน่ อยากได้สีเขียวมันไม่มีอ่ะ มันมีแต่สีอะไรคะ สี อะไรคะ กับสีชมพูเรา ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักเรียน
เฮ้ยนะ เธอ เยอะเหนื่อย ร้อนอ่ะ เหนื่อยอ่ะเฮ้ยไปไหนล่ะ เจอเหนื่อยเหนื่อย
ตีครับโลมาน่ะลูกบอลลูก
แรงดิ
โลมาไปเอาลูกบอลมาลูกหนูลูกบอลอยู่ข้างหลังลูก อ่ะบุญบุญเตะเลยค่ะเตะเลยลูก เตะ บุญเตะเลยเตะลูกไหนก็ได้ลูกเตะ นี่
ไอออน ไอออน ไอออน
นี่ลูกบอลเหลือนะลูก ลูกบอลยังมีอีก พอเตะให้คุณน้อยพอเตะมา มาเร็วๆแต่งเท้าก่อน
คุณน้อยคุณน้อยอยู่นู่น ได้ได้ได้เลย ดูนะดูนะ
อ่ะ โอ้เก่งจังเลยเตะมาให้คุณน้อยครับ เตะมาลูกเตะมา สองหนุ่มมานี่แล้วสองหนุ่มมานี่เตะบอลมานะเตะมาอีกเตะแรงๆไม่ถึงไม่ถึง
มาบอกแบบนั้นเนี่ย
เด็กๆทำภาพอะไรกันคะ
แบบนี้ ดีแล้วดี
ทำขั้นนั้นลง
ทำไม
แปะลงไป
ไม่แรงนะ
เอาใหญ่ ดีเก่งมากเลยครับ ตบมือให้ดีครับ
เราไม่ได้เก่ง
เก่งครับผม
สีเหลืองนะข้างนอกสีเหลืองนะ น้องน้าต้องทำข้างในสีแดงให้หมด แปะให้เต็มก่อน นั้นนั้นจะไม่ได้สีแดงก่อน
อ้าว สีเหลืองอ่ะ
ใช่
อ้าว
อุ้ยทำสีแดงก่อน ทำแบบนี้นะ
พอแล้วลูกพอแล้ว
ทำดีๆ ไอ้ทำทันที
นั่งนั่งเดี๋ยวเขาเสร็จเดี๋ยวเขาให้ไอ้นี่ ติด
ยังยัง
ค่อยๆติด
เหมือนลูกนะ
ค่อยๆกับ
เขาก่อนละเขาปิด
ไปทำสีแดงให้หมดนะ ไปแปะให้หมด แปะตรงตรง
เนี่ยตรงนี้ ยำยำยำ ขายทำไม น้องติด
สีอะไร สีเหลืองครับสีแดง
คุณน้อยสุดยัง ยังเหรอ
น้องไอซ์ทำดีๆน้องไอซ์ลุกขึ้นดีๆลูก แปะลูกน้องไอซ์
ดูพอแล้ว อย่าดูเลยพอแล้ว ดูมาพอแล้ว